วิธีเช็คสิทธิ์หน่วยบริการรักษาพยาบาลได้ทุกที่ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile แอปพลิเคชัน BAAC Mobile ของธกส อำนวยความสะดวกช่องทางในการตรวจสอบสิทธิ์เข้ารับบริการในสถานบริการ หรือหน่วยบริการในหลักประกันสุขภาพ ให้แก่ลูกค้าที่ใช้บริการแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตรวจสอบสิทธิ์ได้ทุกที่ทุกเวลา มาดูคลิปวิธีเช็คสิทธิ์หน่วยบริการรักษาพยาบาลได้ทุกที่ ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ของธกส ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีเช็คสิทธิ์หน่วยบริการรักษาพยาบาลได้ทุกที่ ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ขั้นตอนแรกให้เปิดแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ที่หน้าแรกแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ให้เลือกเมนูบริการ ให้เลื่อนหน้าจอขึ้น เลือกเมนูช่องทางยืนยันรับบริการหน่วยพยาบาล ใส่รหัสผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile เป็นตัวเลข 6 หลัก ให้อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข จากนั้นกดยอมรับ จะเข้าสู่หน้าบริการหน่วยพยาบาล ให้กดเมนูตรวจสอบสิทธิ์และขอเข้ารับบริการ จะแสดงรายละเอียดข้อมูลสิทธิ์ลูกค้าได้แก่ชื่อนามสกุลผู้เข้ารับบริการ สิทธิ์ที่ใช้เบิก หน่วยบริการ หน่วยบริการรับส่งตัว หมายเหตุกรณีข้อมูลสิทธิ์ไม่ถูกต้อง กรุณาติดต่อสายด่วนสปสช โทร 1330 กรณีท่านต้องการเข้ารับบริการให้กดเมนูขอเข้ารับบริการ ให้ท่านสแกน QR Code ณ สถานพยาบาลที่มีสัญลักษณ์ 30 บาทรักษาทุกที่ ก็สามารถเข้ารับสิทธิการรักษาพยาบาลได้เลย ที่หน้าบริการหน่วยพยาบาล ท่านสามารถดูประวัติการเข้ารับบริการได้จากเมนูประวัติการเข้ารับบริการ จะแสดงประวัติการเข้ารับบริการของท่าน เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเช็คสิทธิ์หน่วยบริการรักษาพยาบาลได้ทุกที่ ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์เข้ารับบริการในสถานบริการ หรือหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพ ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตรวจสอบสิทธิ์ได้ทุกที่ทุกเวลา ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ